ไปครับผม เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ตะไลยักษ์นะครับ เป็นของบริหารคำชะโนดนะครับผม
กลับมาเบิ่งตะไลพี่น้อง มาเบิ่งตะไล
เอาขึ้นสูงๆ งามๆ เด้อ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย ให้ลูกให้หลานได้ชม จุดถวายพ่อปู่ เอาแง่ลูกแง่ ดันลูกดัน ดันเด้อลูกดัน อันไหนพอเข้าไปกันมันเข้าไปเบิดโลด ดันลูก เอาดันลูกดัน ยามลงกางออกได้เด้อลูกเด้อ โอ้ เป็นของบริหารคำชะโนดนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ซอยนะครับ และกรรมการบริหารคำชะโนดนะครับ ตั้งแต่พุ้นแหละครับ ตั้งแต่ท่านผู้ว่านะครับ ลงมาฮอดนายอำเภอนะครับ
น้องกุ้งเพิ่นไหน น้องกุ้งพร้อมบ่ น้องกุ้งวังแสนสุข เลขกำกับ 45 40 45 นะครับ น้องกุ้งวังแสนสุข ธงแดงยังขึ้นอยู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วธงเขียวโบกสะบัดค่อยแจ้งนะครับ หลังจากน้องกุ้งวังแสนสุขขึ้นทะยานสู่ท้องฟ้าแล้ว ก็จะเป็นบั้งไฟแสนของทางคณะกรรมการบริหารคำชะโนดนะครับ
117
เบิ่งบั้งไฟตะไลครับ หลังจากบั้งไฟตะไลขึ้นทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ บั้งไฟแสนส่งสัญญาณเรียบร้อยนะครับ เป็นบั้งไฟแสนของคณะกรรมการบริหารคำชะโนด สร้างสรรค์ผลงานโดย ทางสมาคมทีมงานเทพพนม อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางคณะกรรมการบริหารคำชะโนดได้ว่าจ้างมาถวายบวงสรวง ขอความปลอดภัยจงมีแก่ลูกหลาน ประสบความหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนครับ ตะไลหมื่นถวายเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมา จุดครับ
ก็ต้องรอลุ้นนะครับ บนฐานนะครับ เป็นบั้งไฟอีกสองบั้งนะครับ สามบั้ง
แสนรถ ซอยลา ซอยลา หมู่ 2 เมืองไพรมาทำงานเลยนะครับ ช่วยลงถามหา
นะครับ ไปละพี่น้องมาคือเก่าของไปสี
เนี่ยบาทเนี่ยแปดเรียกกำกับตัวไหนก่อน
เอาเงาพี่น้องเงา
ไฟลูกหลานกระได อ้าว พร้อมแล้วจุดเลยบาดที่นี่ เอา สองหูเด้ บ่หูเดียวคือคนเด้ <laughs> ฮะ บ่ นั่นเท่านี้ว่าสองหู ว่าซั่นว่า เอาเว้าเล่นพี่น้อง พี่น้อง เอา ดูพี่น้องดู ขึ้นแล้วพี่น้อง
ขึ้นดีขึ้นงามครับ เป็นบั้งไฟตะไลหมื่นของคณะกรรมการบริหารคำชะโนดบั้งที่ 4 นะครับ โดยสร้างสรรค์ผลงานโดยทีมงานบั้งไฟตะไลเทพบุรพา จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หันมาทางฐานใหญ่ฐานปูนเนาะ เป็นบั้งไฟถวายของกลุ่มวิสาหกิจคำชะโนด สร้างสรรค์ผลงาน
บริหารคำชะโนดบั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่ 9 สวนเลยนะครับ บ่ต้องจับเวลานะครับ ดูแลความปลอดภัยซอยกัน พร้อมแล้วจุดเลยครับ
เอาบั้งต่อไปผู้ใดบาดนี่ สงกรานต์
เอา อาการบ่ดีนะ ของนครหนองสว่าง
สงกรานต์มีราคาบ่น้อ บอกมาแน่
สงกรานต์ สงกรานต์ มีเรียกคำกลับ มีลุ้นกันบ่ครับ
มาเลยครับ สงกรานต์
สวยแหลม ว่าจังไหน
บอกมา บอกมา
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวยแหลม เพิ่นบ่ทันพร้อม
แป๊บหนึ่งเด้อ สงกรานต์รอแป๊บหนึ่ง เบิ่งบั้งไฟตะไลถ่า
เอาสงกรานต์รอ เพิ่นเรียกคำกล่าวอยู่
ของแท้ ของแท้
ท่านกำนันแหลม